สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับ Ultimate Custom Night หรือว่า FNAF เจ็ด กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว และในวันนี้ครับ มากับ Bears Attack สาม ซึ่งโหดกว่าเดิมแล้วก็ต้องมีอะไรให้จัดการมากกว่าเดิมอีกแหละครับ แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตนะครับ จะสังเกตว่าผมทำการผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกว่าใช่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำการเล่นไปละ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการอัดเล็กน้อยนะครับทำให้ผมเนี่ยทำการผ่านไปแล้ว แต่ว่า footage เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับประมาณนั้น ดังนั้นผมต้องเล่นใหม่อีกรอบ แต่ว่าการเล่นใหม่ครั้งนี้ มันเป็นการเล่นที่ชิลมากๆนะครับ เพราะว่าผมก็เคยผ่านมาแล้วไง ดังนั้นคลิปนี้ก็อาจจะเป็นการผ่านแบบชิลๆหน่อยละกันนะครับ อาจจะไม่ได้มี jump scare อาจจะไม่ได้มีความยากอะไร ก็ขออภัยด้วยละกันสำหรับใครที่อยากจะเห็นผมโดน jump scare หรือว่าอยากจะเห็นผมเล่นแล้วหัวร้อนอะไรประมาณนั้นละกันนะครับ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไป Bears Hack ครับ let's go รอมันมาทางนี้ อันนี้ดูกล้องตรงนี้ ผมก็แค่ เอาจริงแล้วอะเฟรดดี้มันจะไม่ทำร้ายผม จนกระทั่งผมทำการสับหน้าจอขึ้นมานะครับ ถ้าที่ผมดูนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ฉะนั้นผมก็แค่รอสับหน้าจอทีเดียว
Please deposit five coins.
อืม
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
แค่นี้แหละ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนี่หว่า แต่ว่าเน็ตแบร์ตอนเนี้ย คือเราต้องล่อมันมาให้ถูกทางถูกที่ ถูกที่ อืม ไม่ได้กินผมหรอก เมื่อไหร่ที่ผมต้องสับหน้าจอผมต้องปิดประตูด้านซ้ายมือเสมอนะครับ แล้วก็ไปเช็คทุกอย่างแล้วค่อยกลับมาทีเดียว โอเค แล้วมัน แล้วผมจะปิดก็ต่อเมื่อไอ้นี่มันกระพริบเท่านั้นนะครับ ผมจะทำแบบนี้ ผมคิดว่า นั่นแหละ
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Please deposit five coins.
เอ้ย
Please deposit five coins.
I'm no money
Thank you for depositing five coins.
He promised them to never leave.
โอเค อืม อยากลองไปเช็คนี่จัง โอเค ได้อยู่ครับ
He pieced the remaining.
โอ้ย ตกใจ มาทำไมเนี่ย โอเคครับ ยัง ยัง อันนี้ถือว่าดีนะ รันนี้ถือว่าดีครับ ว้าย แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเลฟตี้เป็นมาอะไรยังไงนะครับ โอเค เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ว่ะ พอไหมเนี่ย สามสิบวิอะ สามสิบวิพอไหมวะ ทุกคน สามสิบ วิ
Now I will tell you a story.
สามสิบวิเท่านั้น สิบวิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบวิ โอ้ ได้อยู่นะ ผมว่าได้อยู่นะ
Please deposit five.
เรียบร้อย วู้ฮู้ เย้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  easy easy my bro easy โอเค จับใจความได้แล้วนะครับ คือไอตัวเฟรดดี้เนี่ย ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องทำการไปกด อ่า ให้จอมันแบบหายมืดอ่ะ เราก็ทำการปิดประตูด้านซ้ายซะ คือมันจะมีโอกาสแบบเป็นอย่างนั้นเสมอนะครับ ไม่ ไม่เสมอขนาดนั้น แต่ว่ามีโอกาสดีกว่า เออ สำหรับเฟรดดี้เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา แล้วก็ อ่า ตัว Nightmare Fredbear กับ Nightmare ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ ได้ยินเสียงหัวเราะก็ปิด เออ น่าจะประมาณนี้นะครับ เนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Bears Attack ครั้งที่ สาม ต้องบอกว่าตอนนี้ผมเริ่มจะรู้วิธีการเล่นของมันมากขึ้นแล้ว คือหุ่น Animatronic บางตัวเนี่ย มันจะไม่สามารถ jump scare เราได้เลยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราเนี่ยทำการสับหน้าจอหรือว่าทำอะไรที่มันพลาดไปแล้วอะไรแบบนั้น ยกตัวอย่างก็คือตัวเฟรดดี้เนี่ย คือถ้าเราไม่ทำการพับจอไปหามัน มันก็จะอยู่หน้าห้องอย่างนั้นแหละครับ มันจะไม่ไปไหนเลย ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าเป็นแบบนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ว่านี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง mechanic ที่น่าจะสามารถทำให้ผมนั้นเข้าใกล้ ห้าสิบ ยี่สิบ มากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วล่ะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาที่ Pay Attention กัน แต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้นอะแต่ว่าจนกว่าจะถึงวันนั้น ผมขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม